เอ้ยเอาสำนีก่อนอย่าฝาก เดี๋ยวแก้วนี่อย่าฝ่าไปใส่เด้ออย่าฝ่าเอาขึ้นไปเด้อ ลองเพลงนี้จบสักก่อนให้หายใจสักก่อน เอาไหมครับ เดี๋ยวงานบอนอข่อย ย่านตายก่อนลืมเจ้าครับผมผลงานเพลงซาซา อ๋อถึงค่าเจ็บ ผู้จัดการเตรียมถุงไว้ในเด้อเตรียมถุงไว้ให้ในเด้อผู้จัดการเด้อ บ่ได้ใส่ติบเด้อ ใส่ใส่อย่างอื่น
จากเคยเป็นแฟนเปลี่ยนแปลงจากอายเป็นเขา อ้อมแขนเคยกอดคำเช้าหมดความสำคัญกับเจ้าแม่นบ่ หน้าจอมือถือ คือบ่เห็นเบอร์เจ้าแล้วน้อ คงโผล่ไปขึ้นหน้าจอ เขาพ้นนอจากวันนี้ไป จะเหตุผลใด ที่ปลดอายจากคำว่าแฟน แล้วให้เขาขึ้นมาแทนบอกแค่อ้อมแขนก็เจ้า มา นา ถึงความรู้สึกลึกๆอยากหูทิมอายเพราะยัง แต่อายนั้นก็บ่ทำเหตุผลยังก็เจ็บคือ เก่า จากนี้สองเฮา คงกลายเป็นคนแปลกหน้า ดูแลตัวเองเด้อลา หมดเวลาดูแลหัวใจถึงอายสิหาก็ขอยอมรับการตัดสินใจ น้องเห็นเขาดีกว่าอายก็ยินดีไป พร้อมกับความช้ำ จากคำว่าแฟนเปลี่ยนแปลงจากอายเป็นเขา พรุ่งนี้คงมีเพียงเงา ของเจ้า ที่ยังตกค้าง จากสิดนปานใดสิลบเจ้าใดจากใจอายนั้น หูแต่ว่าคงอีกนานยันแต่อายตายก็ลืมเจ้า
ยันตายก่อนลืมเจ้าครับผมผมยับเลี้ยงช้าเดี๋ยวค่อยไปเตยกันสักครู่นะครับผมขอบคุณทีมงาน เพื่อนยุ่ยน้ำเด้อบ่ได้พอกันหลายปี ขอบคุณมากๆสำหรับ น้ำยาล้างหัวเทปนะครับผม ทีมงานไผ่สีทองเป็นจังไดเนาะ เอาเฝ้ายกเด้อทางหน้านี่จังน้อยสิพาเตยเลยเนี่ยมัน
จากนี้สองเฮา คงกลายเป็นคนแปลกหน้า ดูแลตัวเองเด้อลา หมดเวลา ดูแลหัวใจถึงอายสิหักก็ก็ยอมรับการตัดสิน ใจ น้องเห็นเขาดีก็อายก็ยินดีไป พร้อมกับความช้ำ จากคำว่าแฟนเปลี่ยนแปลงจากอายเป็นเขา พรุ่งนี้คงมีเพียงเงา ของเจ้าที่ยังตกค้าง จากสิดนปานใดสิลบเจ้าใดจากใจอายนั้น หูแต่ว่าคงอีกนานยันแต่อายตายก็ลืมเจ้า โอ้แต่ว่าคงอีกนานยันแต่อายตายก็ลืมเจ้า
ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับผม เพิ่มเติมได้เรื่อยๆนะครับผมวันนี้รับไม่อั้นเลยนะครับผมสำหรับรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับผม เอาเอามาอีกแก้วนึงให้มันแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้เงินมาแล้ววิเชียรเฉลิมบ่ใจให้เราไปกับบ่กินมันเดี๋ยวเพิ่นสิวางซี่ คุณพี่ครับผมคุณพี่ครับอันนี้ต่อแล้วนะครับผมต่อให้จบแล้วนะครับผมต่อแล้วนะครับผมแก้วนี้มูลค่าเมื่อกี้ ห้าร้อยบาทแต่ว่าเอาไปเครื่องนึงมาหาบาทนี่สิกินต่ออีกเครื่องนึงนะครับไปใส่ล่ะแล้วไปเยี่ยวบ่ ไปเข้าห้องน้ำอยู่ฟ้ามาแล้วค่อยกินเบิร์ดอะไรได้บัตรนี่เบิร์ดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยแก้วนี่เบิร์ดแล้วเนี่ยเบิร์ดแล้วเนี่ย เดี๋ยวบสิว่าวิเชียรเฉลยโอ้ยเอาเงินให้เอาเราให้ก็บ่กินมาสิว่ากินก็กินน้อยเดียวมาสิว่าเดี๋ยวสิว่าวิเชียรเฉลยบ่ใจซ้ำเราหรือซื้อมันเกิดรุ่นเฮาดอก เออ มันเกิดรุ่นเฮาจะเกิดปีข้อสอใดก็บ่ฮู้แต่ว่า โอ้ย มึงอย่าเฮ็ดกูเด้อเหล่าเด้อมื้อนี้ กินก็กินเป็นหมู่กันเมาก็เมาเป็นหมู่กัน เอออย่าหนี